ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องต้นน้าพัทลุงวัยรุ่นสร้างตัวแล้วสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องนะครับ นั่งรถไปบ่อดินดีกว่าครับเดี๋ยวจะไปกับ FR คันนี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวขอโชเฟอร์กัน <laughs> เดี๋ยวนั่งรถดำดีกว่าครับคลิปนี้ เดี๋ยวจะลงเนินนะผม เลยเลยเลย จะไปด้วยดีกว่า นั่งไปบ่อดินดิว่ารุ่นอะไร เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูบ่อดินนะผม ไปเดี๋ยวไปคันนี้เลยครับ นี่ ไปดูกันนะเดี๋ยว นี่ เดี๋ยวขอคนขับก่อน เดี๋ยวเทดินก่อนนะเดี๋ยวไปดูบ่อดินนะเดี๋ยวไปคันนี้ดีกว่าครับ ไปเจ้าสมบัติเมียครับคันนี้ ไป เดี๋ยวเราจะไปคันนี้ครับ เดี๋ยวเราเททิ้งไว้ตรงนี้นะครับนี่ เรานั่งรถเล่นดีกว่าครับวันนี้ อยากถ่ายให้พี่น้องดูที่บ่อดินด้วยครับ อ่ะเดี๋ยวไปคันนี้ครับ มา โอเคครับผม อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อยกยก เดี๋ยวไปคันนี้ครับผมเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวไปคันนี้ครับเดี๋ยวยกดำก่อน <laughs> ปิดจอก่อนตุน ไปเดี๋ยวไปดูบ่อดินครับเดี๋ยว เราสักครู่ครับ เดี๋ยวไปด้วยครับผมอ่ะคลิปนี้พานั่งสมบัติเมียครับ หรือว่า FRR 210 นะครับ รุ่นแรกของอีซูเลยครับคันนี้ ไป ไป ไปนั่งกันเลยครับผม
ได้แล้วกูเลยนะ
ไป นั่งเลยผมไปเลย เดี๋ยวจะพาไปดูบ่อดินนะผม เรียบร้อย นี่เรานั่งครับ ดูภายในรถแล้วผมเนี่ย
ร็อกเรเมนนี้
ร็อก <laughs> ไป ได้กี่เจียวแล้วในหัว
เป็ดเจี้ยวแล้วครับ
8 เจียวแล้วครับตอนนี้
เมียไม่ด่าเลยได้เป็ดเจี้ยว
<laughs> เมียไม่ด่าครับ <laughs> ไปดูบ่อดินนะผม นี่ครับ นี่เราอยู่ในรถเลยครับอันนี้
เปิดเพลงได้ไหมนี่
ได้เลยครับ <laughs> ไม่ติดลิขสิทธิ์ครับเปิดเลยเดี๋ยวก็ไปแก้เอา
ลืมเลยอ่ะ
<laughs> หรือปิดวิดีโอครับนี่ ครับ สมบัติเมียคันนี้ครับ สายไปแล้ว วันนี้นั่งไปบ่อดินเลยครับ นะฟังเพลงเพราะๆเลยครับผม
เป็นโควิดไหมนี่
ไม่ ไป ดูบ่อดินเลยครับ คลิปนี้ นี่ครับกระจกถ้ารุ่นแรกจะเป็นกระจกแบบนี้ครับ พี่ตั้มยังอยู่ตีบอลเลยเจ๊
พี่ตั้มนี่วิ่งเพลงต้นโดดเก่าเลยครับ
อ๋อ
ขอร้องเพลงปนูเขา ส่งเกมวันนี้เขาเกมหมดดินได้ไหนกันเก็บไว้ให้
อ๋อ
มีที่เดียวนะ
จ้ะดูบ่อดินนะผมคลิปนี้ ดูบรรยากาศเลยครับวันนี้ มาแล้ว คันนี้แปลงโจ๊กเอ็งไหนว่าผมตามเหมือนนั้นเนี่ย คันนี้แปลงกระจกครับนี่มาแล้ว นี่นั่งอัด2 คนเลยคันนี้ คันนี้เป็น FRR นะครับไม่ใช่105นะครับ ตัวนี้กี่เกียร์นี่ไหนวะ
เกียร์
6 เกียร์ 6 เกียร์คันนี้ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวา เมื่อวานนั่งพี่ตั้มครับลืมเอากล้องไปวันนั้น วันนี้ก็เลยมานั่งคันนี้แทนเลย เมื่อวานพี่ตั้มมา ลืม
ไปกันสักทีเลยไหม
เดี๋ยวก่อนไปอีกกันหนึ่งเดี๋ยวใต้คลิปอีกกันหนึ่งเดี๋ยวหนังไป
ดูกันดู
กันไหน
อยู่ดังนู้
กันไหน
ตอนนี้เด้งด้วย
เจือ
ตอนนี้อยู่ดัง
ดูไหนอะ
เด็กว่าอันกันนั้นเดี๋ยว ตั้ม ว่าคลิปโจเลย
อ๋อกดนั่นไง
แต่ผมอยู่ทางเดียเดียยัน
กดไหนวะจับ
ไอ้ว่าใต้ยัน
อ๋อรถไต้ กูจอยเย่
ฮะ
กูจอยเย่
ไงนะ
กูจอยไหมใช่ปะ จำไม่ได้แล้วลืมเลย
ไปกู้
อ๋อ อ๋อโกอ๋อเรียกว่า
อ่า
อ๋อปิโก้แล้วปิโก้มาไหม
มา
มาเนาะใช่ไหม เดี๋ยวหนังปิโก้วะถ้ามันเดือปิโก้เป็น FC กัน มีคันหนึ่งเป็น FC เดี๋ยวถ่ายให้ดูโอ้เลยรถปูนแต่เองล้อนู่นเลย โอ้ หน้าวัยรุ่นกันรถปูนนี่
นั่นยังไม่เลย
รถไม่เอาไปแต่งเนี่ย รถปูนฟูโซ่นี่แต่งมังปูนนะ สวยเลย
มารัดก่อนกรีด
ครับ วัยรุ่นเนี่ยแต่งรถปูน ตรงนี้ก็จะทำถนนนะครับ คันนี้เคยเห็นตอนนั้นผมเคยเห็นคันนี้ครับไปวิ่งหน้าโลตัส วิ่งหน้าโลตัส เห็นหน้าโลตัสคันนี้เห็นวิ่งอะไรนะวิ่งยินใหญ่ที่ทำเดินนั่น
ตอนนี้
อ๋อต่อดิน มันเตะไกลไหมไหนวะ
ไม่ไกลสักนะ
อ๋อ นี่ครับ กดไลค์เลยครับวันนี้พานั่งเลยครับ นั่งตากแอร์ดีกว่าครับวันนี้ฝนไม่ตกครับ วันนี้ไม่มีแดดครับวันนี้ใช้ได้เลยครับ บรรยากาศ
นั่นกี่วันได้ผมไปตัดต่อ
อ๋อ รถค่อนข้างจะเยอะหน่อยครับเส้นนี้ เดี๋ยวเราจะไปเอาที่แพรกหาครับ บ้านขันบ้านแพรกหาเนี่ยไปทางตรงนี่ มีป้ายบอกครับผม ตอนนี้ได้7 นาทีแล้วขายไป ออกจากนู่น อันนี้ใช้ความเร็วเท่าไหร่ในวะ
70
70เร็วเนอะ เร็วนะนี่ 7 นาทีแล้วนี่ได้
ไหนว่าซิงไหนว่าซิงอันนี้
<laughs> เออดีดีได้วิดีโอได้อันนี้
แล้วไปโยได้เลยเนี่ยมั้ย
อะ
ไหนว่าโย
โจเนี่ย
นี่ไหนว่าโก้มา
เออ
โก้ไป
อืม
คุณผู้ฟังกำลังรับฟัง FM 95.25 เมกะเฮิรตซ์เมืองลุงเรดิโอคลื่นวิทยุสำหรับคนเมืองลุงบ้านเรา
เนี่ย อันนี้เพิ่มนาซาหน่อยครับเพิ่มความมองชัด
ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามค่ะ
มอไซค์ต้องหลบ โอ้เพลงเพราะมากเพลงนี้ครับ
ลองโมยิ่งหน่อย
มาเดียบอันนี้ก็โรงเรียนวัดแพรกหานะครับ ตรงนี้ วัดควรแพรกหาเนี่ยครับอยู่ฝั่งนี้ ใครไม่เคยนั่งรถดำครับมานั่งกับผมเลยครับคลิปนี้ นั่งชมบรรยากาศครับ หน้างานก็จะเป็นโกเบนะเพราะว่าผมไปกับพี่ตั้มรอบนึงแล้วลืมเอากล้องไปวันนั้น ตั้งแบบเรื่องมาไหนว่ามันแจ๊ะไหมกล้ามาเลยเดี๋ยว ไม่เลย
ไม่ครับ
ไม่เนาะ
ลุมมังวัดมังนะ
อ๋อ
วัดเตียงตาเปียกวัดตอกนะหมัน
อืม
ปีมันแรงอะไร
อืมถ้าไม่แรงก็ไม่รู้ว่าหรือวิ่งไม่ได้เลยเดี๋ยวว่า
จะปีลาว
มัน โอ้รถปูนนะสีเหลืองครับนี่สวยมากครับ มาแล้ว
นี่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่คนละทีมกันนะ โอ้กันนี้คนละทีมกันเหรอ เอาคนอันนี้ก็เจอต่างทีมครับผมนี่
แต่นี่ก็แบบยิ้มอย่างนั้นอยู่หัว
อ๋อนี่คันนี้ใหญ่ เนี่ยฮีโน่ครับผม
เนี่ยต้องแบบนี้
เราก็เจอฮีโน่ครับผมสองคันเลย มารถปูนฟูโซ่ครับ เดี๋ยวเราไฟแดงแป๊บหนึ่งครับผม เนี่ยจะถึงแล้วเดี๋ยวจะเลี้ยวขวาผม เป็นโกเบนะครับ นั่งงานจะเป็นโกเบครับ นี่ครับถึงแล้วครับ อยู่ซอยตรงนี้ครับ นี่ครับเส้นทางครับ ใช้ได้เลย
เลยมีหน่อยไหมวะนะ
ใส่แม่ก่อนภูมิใจเลย <laughs> กลัว
อินเข้าใจ
มาเชียวเจียวกันนี่ใส่ไปก่อนนะ
อย่าเล่นนี่นะ
เรากลัว เรากลัวเพื่อนก็กลัวอะไรเนี่ย เดี๋ยวใส่ก่อนนะเดี๋ยวเขากลัวเรา
มาก็มีครับ
ครับ โอ้ อันนี้ใครมาปูยี่แล้วนี่รอยนี่
ฮะ
ใครมาปูยี่แล้วนี่
ผมนี่
อ๋อ โอ้วิ่งยิงกันเลยนี่
มาจิบลมมาเวน
อ๋อ
มา ต้องรอได้เดียวนี่ขึ้นบัง
นี่
เป็นภาระให้พี่ชายรับน้องเอาไว้ลอยไปด้วย
กันนู้นไม่มากเลยอีกกันหนึ่งกัน ไอFR ตัวที่มันจามลมดังนั้นไม่มากหรอ
มา
อ๋อใช่ไหมจะเป็นแน่
การต้มจนโดด
อ๋อตบโดนนู่น
เพิ่งไปไม่นานที่นี่เพิ่งไปอะไร
อ๋อพวกเป็นตายอยู่มากินข้าวอยู่
มันต้องทำเดียวได้ไป
ก็เลี้ยงว่าวันนี้ก็เงียบเงียบมิแต่ว่าวันนี้นะ
แค่วิ่งไอ้นู่นอะไรมาวิ่งอันนี้วันนี้วิ่งอันนี้ดึกนะ หลบคำเลยนี่
มัน
ไม่เอ่ยคำขอร้องใคร เปรียบดุจพี่เป็นแค่ขอนไม้ จะไม่แลมองเรือลำไหน
ก็ตาก็ว่าวันนี้กันดีเต้เต้ต้องนู่ก็ จ้ำกันไหมเต้ เท่าไหร่
มัน ตามกัน
จ้ำจ้ำ
ตามที่
สามเซ นี่ครับถึงแล้ว โกเบครับผมนี่ อยู่นี่รุ่น10ครับคันนี้ เดี๋ยวจะไปดูบอร์ดินนะผม กล้องจะส่ายนะเพราะว่าเราไอ้ ย่ำพวกหินนะครับ นี่
ตามแบบว่าดี
แน่เลยบอกวิ่งไปวิ่งมาไม่ต้องใจรถบด รถนักมัน ไปเดี๋ยวไปดู ไอ้บอเลยครับนี่ครับถึงแล้วนี่ คันแรกก็จะเป็นโดมิเนเตอร์ครับนุ่น มาก่อนแล้ว
อ่อนแอแต่ยังซึ้งใจ
เดี๋ยวขากลับ เราจะนั่งโดมิเนเตอร์ดีกว่าเดี๋ยวไปขอคนกลับก่อนนะไปเดี๋ยว นั่งฮีโน่ดีกว่าอีสุแล้วนั่งฮีโน่ <laughs> นั่งตัวใหม่หน่อยไม่เคยนั่งครับ นี่ครับถึงแล้ว รุ่น10ครับนี่ขุดอย่างนี้เลย ไปลงไปดูข้างล่างครับ นี่ครับเรามาคันนี้ครับเมื่อกี้ นี่เรามาถึงบ่อดินเลยครับ คันที่ขุดก็จะเป็นโกเบนะครับรุ่น10นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับฮีโน่ดีกว่าแบบนี้ กับโดมินิเตอร์ เพราะว่าวันนี้รู้สึกว่ารถเงียบเพราะว่าเขาพี่คนขับบอกว่าเขาไปบางที่ครับผม นี่ มาถึงบ่อดินเลยครับผมคลิปนี้สุดยอดเลยครับ <laughs> มาถึงบ่อดินครับวันนี้คลิปนี้ เดี๋ยวไปด้วยเด้อเดี๋ยวกลับด้วย เดี๋ยวกลับด้วย โอเค ใส่เต็มรถเลย <laughs> รถหนัก210ไม่เป็นไรแรงอยู่ เดี๋ยวไปกับโดมิเนเตอร์ครับผมเดี๋ยวนั่งคันใหม่หน่อยวันนี้ เดี๋ยวเราไม่เคยนั่งรุ่นใหม่ครับเดี๋ยวพานั่งครับผมว่าเป็นยังไง นี่ ใส่เยอะๆครับผม <laughs> จัดหนักเลยครับวันนี้ คันไหนแรงสุดน่าจะใส่เยอะเลยครับ <laughs> นี่ครับพี่นี่อีซูที่เรามาเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวจะกลับกับฮีโน่ครับผม น่าจะเต็มแล้วครับ เดี๋ยวเรารอขึ้นกันเลยครับผม เดี๋ยวใส่อีกครับยังไม่พอ <laughs> โอ้โหใส่อีกครับเอา แถมหนึ่งปุ้งกีครับ เรียบร้อยครับผม โอ้เต็มรถหนักมันเนี่ย ท่าทางจะหนักพอสมควรเลยครับ จะไหวไหมเนี่ย <laughs> เต็มรถนะเนี่ยดูดิเต็มกระบะใช้ได้อะ <laughs> โอ้แบบสุดยอดเลยครับเต็มกระบะเลยคันนี้210นะครับไม่ใช่175นี่210โดมิเนเตอร์ ไป เดี๋ยวจะไปนั่งฮีโน่ครับผมไปเลย ไปเดี๋ยวเราขึ้นกันเลยอู้ดูออกตัวครับ โอเค ออกมาแล้วครับ <laughs> แรงมากแรงมากแรง โอเค แก้ว โอเค ย้ายขึ้นเนินก่อนนะ อย่าขึ้นเนินก่อนเดี๋ยวไปขึ้นตรงนู้นก็ได้ เดี๋ยวขึ้นเนินก่อนนะผม โอ้ไปแล้ว เดี๋ยวกลับกับฮีโน่ดีกว่าวันนี้ โอเค เดี๋ยวขึ้นเนินสุดก่อนนะ นี่เราตามมาถึงบ่อดินเลยครับวันนี้ ไปกลับครับผม ขาไปนั่งอีสุขากลับนั่งฮีโน่ ไป อึ๊บ โอเค ไป นี่ครับ ตอนนี้อยู่ในฮีโน่โดมิเนเตอร์แล้ว โน้คอนโซลแบบนี้ครับ ไม่ใช่ฮีโน่ตัวเก่าแล้ว เดี๋ยวจะรับตั๋วก่อนนะ
แปดเที่ยวนี่
8เที่ยวอ๋อ โอ้โหเส้นทางครับ ตอนนี้ นี่ครับจะไม่เหมือนตัวเก่านะครับคอนโซล นี่ให้ดูสอง เราพานั่งครับอีซูกับฮีโน่เป็นยังไง ฮีโน่ก็ จะ ยังไงนะโซนจะไม่เหมือนอีซูนะครับ นี่เส้นทางขากลับแบบค่อนข้างจะ ยกเยกยกเยกนะครับตอนนี้รถหนักนะครับ ตอนนี้กี่เกียร์ครับตอนนี้6เกียร์อ๋อ6เกียร์นะ
หกเกียร์นะ
อ๋อ
เจ็ดเกียร์ต้อย
อืม
เหมือนกันกับสองสิบ
อืม
กับอีซู
น่าจะใช่นะน่าจะเป็นอีซูแหละคล้ายๆโซน
เกียร์เหมือนกันกับอีซู
น่าจะใช่ประมาณนั้นแหละ
ก็เคยขับ
อือฮึ โอ้โห
นี่ยังธรรมดาทางอีกเดี๋ยวเจอตรงนู้น
ใช่ใช่ อืม 8เที่ยวแล้ว โอ้ จึ๊กจึ๊กเออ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 
แต่ว่าไมโครใส่ให้เต็มอะ
โอ้โคตรเต็มอ่ะเมื่อกี้ตอนผมเห็นเมื่อกี้มันเต็มกระบะเลยอ่ะใช้ได้เลย
เมื่อเช้าเป็นหลังเต่าเลยเมื่อเช้า
<laughs> ไม่เป็นไรใส่เยอะๆดีแล้ว <laughs> แรง
ตอนนี้ตอนเข้าที่ทีม
อืมเออที่เทอีกใช่
ดินบวม
อืมมันบวมไงเมื่อกี้ โอ้ โห อืมพอโฆษณาเอาเลยใช่ไหมครับ อ๋อ แต่พูดถึงว่าตอนมันก็มีหลายรุ่นนั่นแต่ว่านะหลาย175ก็มี
175กับ 210
ใช่ ใช่ใช่ แต่ว่า210มัน แต่ก็ไม่ค่อยผมไม่ค่อยเห็นนะรุ่นนี้มันเป็นแต่รุ่นเก่าอ่ะฮีโน่รุ่นเก่าที่เขาใช้อ่ะ นานๆทีได้เจอ
รถมันยังเพิ่งออกมาคนยังไม่ค่อยเล่น
ใช่ใช่เพราะว่าเรา รถใหม่ไงเขายังไม่ค่อยเล่นช่วงนี้
เขาคิดว่าฮีโน่นั้นกินน้ำมันเขาไม่กล้าซื้อ
อืมใช่ใช่ก็ตอนแรกมีคนบางคนเขาบอกว่ากินน้ำมันบางทีเขาซื้ออีซูเนี่ย
เราเทียบกันแล้ว
ใช่
เราเทียบกันแล้วเท่ากัน
อืมใช่ใช่เท่ากันเท่ากันถูกต้อง เนี่ย ทางก็ ไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ <laughs> ถึงอยู่แล้ว นี่ครับออกมาจากถนนเมื่อกี้ครับ มานั่งฮีโน่ครับอีสุแล้วเรามานั่งฮีโน่ต่อ โอ้เกือบไม่รอด <laughs> โอ้รถปูน ไฟตัดหมอกหนึ่งคันนี้ก็สวยเนี่ยนี่
โซ่
ฟูโซ่ใช่ฟูโซ่ แต่งเยอะรถปูนอ่ะส่วนมากวัยรุ่นนั่นแหละ อันนี้พี่มีคนมีรถกี่คันคันเดียวไหมครับหรือยังไง คันเดียวอ๋อนึกว่ามีสองคันบางคนเขามีสองคันไง ซื้อมาสองคันแล้วก็มาซื้อตัวใหม่ เอ้าไฟเลี้ยวตัวนี้มีเสียงเหรอ อ๋อ ตัวนี้มีเสียงด้วยเหรอไฟเลี้ยวตัวนี้ อ๋อ นี่ มันเสียงคล้ายๆเตือนรถนะสักอย่างเสียง เนี่ย เส้นแพรกหาครับตรงนี้ บ้านไซยี กระบะ ระหว่างทางเราเจอ10 ล้อครับ คันนี้อะไรซีรีส์ใช่ไหม ซีรีส์500 3 cc หรือเปล่าตรงนี้ ฮีโน่ฮีโน่ นี่ตรงนี้ก็ปรับปรุงถนนนะผมนี่เป็นลาดยาง แต่ว่าเสร็จแล้วนะตรงนี้เหลือแต่ ลงเส้น เหลืองเส้นขาว เมื่อวานวิ่งเยอะเนาะแต่ว่านั้น วันนี้วิ่งแบบไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่มาช้าหน่อย เขาไปหลายคันไหมไปวิ่งแถวอื่น เยอะไหม
ไปที่ไหน
อ๋อ
เอาไปที่ไหน
ไม่ไปแถวอื่นไหมบางคันอื่นไปเยอะไหมแปลว่าไปวิ่งแถวอื่นนะ เยอะไหม
ไปลงตรงไหนไม่รู้
เหรอ ผมว่าอยู่เห็นทำไมมันเงียบๆช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นเลย เห็นแต่ฮีโน่ แล้วก็รถคันนู้น นี่ครับเราจะถึงแล้วครับเดี๋ยวจะเลี้ยว ซ้ายครับผม บ้านทุ่งยาวบ้านลำพายครับนี่ ถ้าตรงไปจะเป็นบ้านทุ่งยาวนะฮะ ถ้าตรงไปอีก แล้วก็จะมีร้านเครื่องแกงแถวบ้านผมนี่ครับ เครื่องแกงพริกขี้หนูนี่ อร่อยครับผม นี่ อันนี้ทีมอื่นนะผม มาแล้วหนูพี่ตั้มมาแล้วนี่ อ้าวหนีพี่ตั้มก่อนนะ <laughs> พี่ตั้มมาได้ไงเนี่ย พี่ตั้ม โอ้ยไม่รู้จริงๆพี่ตั้มมา อันนี้ก็ทีมงานเดียวกันนะนี่แต่ว่าไปยิ่งทีมอื่น
มัน แม่งตอกไง
เนี่ยจะถึงแล้ว เนี่ยจะถึงแล้วนี่ที่เทป อยู่ฝั่งซ้ายมือครับ นั่งสองเที่ยวครับเดี๋ยวผมจะจบคลิปแล้วเดี๋ยวผมต้อง ไปตัดคลิปก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาใหม่พรุ่งนี้อันนี้ใช้เวลานานไหมครับกว่าจะเสร็จ 2-3 วันได้เนาะแต่ว่านะ
อีกประมาณ2 วัน
อีก2 วันโอเค นี่ถึงแล้ว นี่ แต่พูดถึงว่าขาลงเมื่อกี้มันชันนะ ชันใช้ได้เลยเมื่อกี้ นี่
ที่ไหน
เนี่ยตรงเนี้ย
มันถ้าว่าอยู่บนรถจะรู้ว่ามันชัน
ใช่ ข้างล่างไม่รู้หรอกนี่ครับเดี๋ยวมาดูดิ
ข้างล่างไม่รู้หรอก
นี่โอ้โหชันมากนี่ แต่แน่นโอเคเลยเพราะว่าเขา รถย่ำเลยไง โอเคครับเดี๋ยวผมไปข้างล่างเลยครับไป ขอบคุณครับ <laughs> โอเคครับเรานั่งโดมิเนเตอร์ครับนี่ครับเรามาคันนี้เมื่อกี้โอเคครับเดี๋ยวดูตอนเทดินแล้วก็จบคลิปเลยนะครับเทเลยครับผม เดี๋ยวเราจะจบคลิปนะครับผม ส่งท้ายครับผมเดี๋ยวเราจะจบคลิปนะเดี๋ยวผมต้องไปตัดต่อครับ มา เทครับ เดี๋ยวอีสุมาหลังครับ น่ากำลังจะออกมาอยู่ อ๋อยกเลย อันนี้เป็นคนกลางขับครับผมคนภาคกลางขับคันนี้ แต่มาขับอยู่พัทลุงครับ โอเคโยกไปเลย โอเค เรียบร้อยผม โอ้เต็มกระบะนะนี่โอ้ลั่นนะโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ส่งท้ายครับมาแล้วครับคันที่ผมขาไปเมื่อกี้ครับนี่อีสุ มาเลยมาเลย เดี๋ยวโบกก่อนครับไม่มีคนขับรถไถคนขับรถไถผมยังไม่รู้ครับ เดี๋ยวช่วยก่อนช่วยเป็นจิตอาสาก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวผมต้องไปทำภาระส่วนตัวอีกครับ ต้องกลับบ้านเดี๋ยว คันเดียวพอ นี่ครับคันที่เราขามาเมื่อกี้ครับนี่ขาไปเมื่อกี้ มาแล้ว อ่ะไป ฟังไหนเลยครับ เดี๋ยวส่งท้ายคันนี้เลยครับเดี๋ยวก็จบที่เลยครับผมส่งท้ายอีกคันครับ ดูตอนเทแล้วก็ วันนี้น่าจะเงียบๆเพราะว่าเขาบอกว่าไปวิ่งแถวอื่นนะไม่ได้มาเทตรงนี้ ไปช่วยทีมไปช่วยแถวอื่นนะ มาแล้วคันนี้เป็นตัวแรกแล้วนี่ เอา ดับ มาเร็ว ต้อยก่อนต้อยก่อน ต้อยก่อนต้อยก่อน ต้อยก่อนแล้วก็ลอยเลี้ยวอักมาไหม ต้อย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  โอเค เดี๋ยวนะ โอ้ ส่งท้ายครับคันนี้ เต้เต้ ต้อยมาต้อยมา เลย อ๋อ อ๋อ โอเคครับส่งท้ายครับ เดี๋ยวจะจบคลิปแล้วครับ โอเค จบคลิปกับเจ้าสมบัติเมียครับ โอเค เอาละครับผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ลั่นนะ